สวัสดีค่ะ ชื่อนุกนะคะ คือวันนี้นุกจะมาเล่าเรื่องเสียวประสบการณ์เสียวของนุกให้ฟังค่ะ คือวันนั้นน่ะนุกอะไปที่บ้านเพื่อนค่ะ คือนุกกลับมาจากต่างจังหวัดพอดีไงคะ เพลียมากเลยค่ะ ก็เลยโทรถามเพื่อนว่าคืนนี้เขาไปนอนด้วยได้ไหม เพราะว่าไม่อยากจะขับรถตอนกลางคืน เขาก็โอเคค่ะ หนูก็ไปค่ะ แล้วก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขึ้นไปนอนบนห้องของเขา เขาก็อยู่ๆเขาก็เข้ามาในห้องค่ะ แล้วเขาก็ล็อกประตูเฉยเลยค่ะ หนูก็งงค่ะว่าจะล็อกทำไมนะคะ ก็ที่บ้านเขาก็มีพ่อกับแม่เขาอยู่นั่นแหละค่ะ หนูก็ขึ้นไปนอนบนห้องนะคะ พอเขาล็อกประตูเสร็จค่ะ เขาก็เริ่มเข้ามากอดนุกทันทีเลยค่ะ นุกตกใจว่าเขาจะทำอะไรนุกหรือเปล่า เขาก็บอกว่าเขาชอบนุกมากเลยนะ คืนนี้ขอนอนกับนุกได้ไหม นุกก็ไม่ได้อะไรนะคะ ถ้านอนกับนุกก็นอนได้แต่ไม่ต้องทำอะไรขนาดนี้ค่ะ เขาก็อยู่ดีพอนุกไม่ทันได้ขัดขืนอะไรค่ะ นุกเริ่มรู้แล้วอะค่ะว่าเขาจะทำอะไรนุก นุกก็ขัดขืนนะคะ แต่ว่าแรงเขาเยอะมากๆเลยค่ะ นุกอะสูงแค่160ค่ะ แต่เขาอะตัวสูงมากๆเลยค่ะ น่าจะประมาณสัก190มั้งคะ คือเขาตัวใหญ่มากเลยค่ะ หนูก็ไม่รู้จะทำยังไง อยู่ๆเขาก็ผลักนุกลงไปที่เตียงเลยอะค่ะ เขาเอาปากอะจูบกับนุกค่ะ จูบไซคอนุกด้วยนะคะ คือตอนนั้นน่ะนุกก็ไม่รู้ทำยังไงค่ะ ก็ได้แต่อย่าพึ่งสิอย่าพึ่งทำนี่อย่าได้แต่ห่างไปอย่างเงี้ย